รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกๆวันเนี่ย ผมจะต้องนั่งเขียนแบบและก็ออกแบบ โดยที่ความต้องการมาจากหัวหน้างานและก็ลูกค้าจะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าในตอนเรียนเนี่ยอาจารย์สอนบอกว่าให้เราคิดนอกกรอบ แต่ณวันที่มาทำงาน สาม ปีกว่าเราไม่เคยคิดนอกกรอบได้เลย เพราะว่าเราต้องมาทำงานภายใต้คำจำกัดความจากหัวหน้าและก็ลูกค้า ผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยคำว่าสถาปนิกของผมมันคืออะไร ผมก็เลยคิดว่าสถาปนิกของผมคือการออกแบบชีวิตของตัวเองให้ดีก่อน ก่อนที่จะไปออกแบบชีวิตให้คนอื่นนะครับ เลยตัดสินใจลาออกจากงาน แล้วก็กลับมาสร้างบ้านหลังนี้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ หากพูดถึงบ้านไร่ไออรุณ อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงรู้จัก อาจเป็นหมุดหมายหนึ่ง ที่อยากจะไปหรือบางท่านก็ได้ไปสัมผัสด้วยตนเองมาแล้ว ซึ่งวันนี้เราไม่ได้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวฟาร์มสเตย์เพื่อพักผ่อนชมบรรยากาศบ้านไร่เท่านั้น แต่เราจะไปตามหาและพูดคุยกับคนเปลี่ยนโลกของเรา ซึ่งโลกของเขาได้เปลี่ยนไปเมื่อกลับคืนสู่พื้นดินถิ่นเกิดที่บ้านไร่ไออรุณแห่งนี้ เรื่องราวของคุณเบส วิโรจน์ชิมหมี่ เป็นที่รู้จักและสนใจด้วยความที่เป็นสถาปนิกหนุ่มรุ่นใหม่ เรียนจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แต่ตัดสินใจผันชีวิตลาออกจากงานประจำ แล้วกลับสู่บ้านเกิด เพื่อปลูกผักและสร้างฟาร์มสเตย์ร่วมกับครอบครัว ซึ่งบทสัมภาษณ์ในวันนี้จะทำให้เรารู้จักตัวตนและเข้าใจถึงแนวคิดทวนกระแสของเขามากยิ่งขึ้นครับ
ชื่อเบสวิโรจน์ฉิมมีครับ เป็นเกษตรกรอยู่ที่บ้านไร่ไออรุณอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองครับ
รู้ตัวว่าชอบการเกษตรตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณเบส
เออจริงๆแล้วเราเป็นเด็กบ้านนอกครับ เกิดมาก็อยู่ในอาชีพเกษตรกรอยู่เลย เพราะว่าเป็นอาชีพเดิมของคุณพ่อกับคุณแม่อยู่แล้วครับ ตอนเช้าๆมาเนี่ยเราก็ตื่นเช้าขึ้นมาเก็บผัก เก็บน้ำยางอะไรอยู่กับคุณพ่อก่อนไปโรงเรียนตั้งแต่เด็กอะครับ เรารู้สึกว่าเออมันคืออาชีพของพ่อกับแม่และเป็นสิ่งที่เราทำตั้งแต่เด็ก ผมก็เลยรู้สึกผูกพันกับสิ่งเหล่านี้ครับ จนเราไปเรียน แล้วก็ได้ทำงานอยู่ในกรุงเทพ กรุงเทพสอนให้เรามองเห็นคุณค่าของพื้นที่ที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็อาชีพเดิมของเราว่าเออมันอยู่กับธรรมชาตินะ แล้วก็มีอากาศที่ดี แล้วก็มีผักปลอดสารพิษที่ไว้กินเองได้อะไรเงี้ยครับ ผมก็รู้สึกว่าเกษตรกรเนี่ยน่าจะเป็นอาชีพแบบที่เราชอบจริงๆแล้วล่ะครับ
ฮ่าแล้วเพราะอะไรถึงเลือกเรียนสถาปัตย์ล่ะครับเนี่ย
มันมีที่มาอยู่ที่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยบ้านเราก็ยากจนนะครับ แล้วก็อยู่บ้านไม้ไผ่ แล้วบ้านไม้ไผ่มันเริ่มผุพัง แล้วก็เริ่มมาสร้างบ้านหลังใหม่ที่เห็นอยู่เป็นบ้านหลังปัจจุบันเนี่ยครับ แล้วก็มันไม่เสร็จ เราก็ถามคุณแม่ว่าทำไมบ้านหลังนั้นมันไม่เสร็จสักทีหนึ่ง คุณแม่ก็ตอบว่าเอ่อต้องต้องส่งให้เราเรียนให้จบก่อน แล้วก็ผมรู้สึกว่าเออผมอยากทำบ้านหลังนี้ให้เสร็จ ด้วยความที่เป็นคนชอบวาดรูปแล้วก็ขีดเขียนด้วยอะไรเงี้ย ตอนเด็กๆก็จะหยิบเศษไม้กิ่งไม้มาขีดเขียนบนพื้นดินอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เห็นคุณแม่วาดแปลนบ้านของบ้านหลังที่สร้างใหม่เนี่ยครับลงบนกระดาษเราก็แอบเห็นว่าเออคุณแม่ก็ร่างแบบขึ้นมา เรารู้สึกว่าเออเราชอบแบบเนี้ยเราอยากมาออกแบบบ้านหลังเนี้ยด้วยตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่าแต่หลังเรียนจบก็ทำงานประจำที่กรุงเทพตอนนั้นชีวิตน่ะเป็นยังไงครับ
อ่าจริงๆก็เหมือนมนุษย์เงินเดือนทั่วไปเลยครับเรียนจบมาไปทำงานจริงๆจะกลับบ้านมาตั้งแต่เรียนจบด้วยซ้ำเพราะว่าอยากกลับมาทำบ้านให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคุณแม่กับคุณพ่อขอไว้ว่าเออทำงานก่อนเพราะว่าเขาส่งเสียเราเรียนจนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปทำงานเป็นสถาปนิกอยู่ที่บริษัทเอกชนครับก็ทำออกแบบ Community Mall Shopping Mall ก็พวกห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับแต่รู้สึกว่าเรานั่งออกแบบให้คนอื่นแต่บ้านของเรายังไม่ได้ออกแบบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อทุกๆวันเนี่ยผมจะต้องนั่งเขียนแบบแล้วก็ออกแบบโดยที่ความต้องการมาจากหัวหน้างานและก็ลูกค้าเสียเป็นส่วนใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วผมแทบจะใช้ความจินตนาการและก็ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเนี่ยน้อยมากๆแต่ว่าในตอนเรียนเนี่ยอาจารย์สอนบอกว่าให้เราคิดนอกกรอบแต่ณวันที่มาทำงานสามปีกว่าๆเราไม่เคยคิดนอกกรอบได้เลยเพราะว่าเราต้องมาทำงานภายใต้คำจำกัดความจากหัวหน้าและก็ลูกค้าผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคำว่าสถาปนิกของผมมันคืออะไรผมก็เลยคิดว่าสถาปนิกของผมอะคือการออกแบบชีวิตของตัวเองให้ดีก่อนก่อนที่จะไปออกแบบชีวิตให้คนอื่นนะครับเลยตัดสินใจลาออกจากงานแล้วก็กลับมาสร้างบ้านหลังนี้ครับ
ถามจริงๆว่ารักงานสถาปนิกไหม
รักครับและผมคิดว่าผมกลับมาอยู่บ้านเนี่ยผมได้ใช้มันมากกว่าที่อยู่ที่ออฟฟิศแน่นอนเพราะผมรู้สึกว่าผมมีต้นทุนชีวิตที่มีอยู่แล้วก็คือพื้นดินแล้วก็ความรักกับพ่อกับแม่แล้วก็บ้านเก่าๆหลังนั้นที่เราจะสามารถต่อเติมให้มันสำเร็จได้จากอาชีพที่เราทำอยู่ณตอนนี้คือที่การเป็นสถาปนิกอะครับ
อ่ายากไหมครับกว่าจะทำให้ที่บ้านยอมให้เรากลับมาเนี่ย
คุยกันทุกวันนะครับกับพ่อเขาโทรคุยโทรศัพท์หากันอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยอยากกลับบ้านแล้วนะอะไรเงี้ยส่วนตัวพ่อพ่อพ่ออยากให้กลับอยู่แล้วค่อนข้างโอเคแต่คุณแม่เนี่ยคือแบบเขา ด้วยความที่เป็นคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็จะไปโม้บ้านคนนู้นคนนี้ไว้ว่าลูกแบบเป็นสถาปนิกนะเรียนจบมาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็กดดันที่ตัวเองเขาก็เลยไม่อยากให้ให้เรากลับมาอยู่บ้านเพราะเขาไม่อยากให้เราลำบากด้วยล่ะครับตัวพ่อเองเขาก็กลัวเราลำบากอะไรเงี้ยแต่ผมบอกว่าผมจะกลับมาแล้วผมจะมาสมัครงานที่ระนอง ใช่ครับก็บอกเขาอย่างนั้นแต่ในใจเนี่ยเราจะให้บริษัทที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นบริษัทสุดท้ายแล้ว ที่เราทำงานนะครับก็ตั้งใจว่าแบบนั้นก็เลยกลับมากะว่าเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ตัวเองเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่เห็นเอง ครับว่าเราทำได้
นอกจากคุณแม่ที่ไม่อยากให้เรากลับมา สังคมเพื่อนๆหรือคนรอบตัวเขาคิดยังไงกันบ้างครับ
คุยกับเพื่อนว่าเราจะกลับมาทำแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกเพราะว่าตอนนั้นผมยังอายุยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดอะครับแต่ว่าเรามั่นใจว่าเราทำได้ด้วยความที่มีต้นทุนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวอยู่ที่นี่อยู่แล้วครับก็เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเราเรากลับมาทำได้แหละเราก็บอกเขาบอกพี่ทำงานบอกเพื่อนๆว่าเราจะกลับมาสร้างฝันของเรานะเพื่อนๆก็บอกว่าเราแบบเพ้อเจ้อแบบบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้บ้าหรอกเราจะมาทำให้มันเป็นจริงนะเมื่อไหร่ที่มันเป็นจริงคำพูดเหล่านั้นมันคงหายไปเองผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ตัวเองให้ให้ให้เขาเห็นเองครับ
อะไรที่ทำให้คุณเบสผ่านช่วงเวลาที่กดดันแบบนั้นมาได้
ผมหันไปถามพี่ข้างๆที่นั่งอยู่อายุประมาณสักสามสิบห้าว่าเขาตอนนี้เขาได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วทำไมเขาถึงไม่กลับไปบ้านของเขาเขาก็ตอบว่าเขาก็ได้เงินเดือนประมาณหนึ่งซึ่งที่กลับบ้านไม่ได้เพราะว่าเขามีภาระที่เป็นหนี้สินอยู่ที่กรุงเทพผ่อนบ้านกับผ่อนรถอยู่แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเออถ้าผมอายุสามสิบห้าเนี่ยผมต้องเหมือนพี่คนเนี้ยที่เป็นสถาปนิกเหมือนกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าชีวิตแบบนี้ผมไม่ต้องการ ผมจะออกมาทำ สิ่งที่ตัวเองต้องการตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อจะได้อยู่กับมันนานๆส่วนคุณแม่เนี่ย คุณแม่ประสบอุบัติเหตุครับแล้วก็โดนรถชนแล้วก็เดินไม่ได้คือต้องกายภาพบำบัดผมรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรมันก็ไม่แน่นอนอันสิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจกลับบ้านง่ายขึ้นครับ
อ่า มีการเตรียมตัวยังไงบ้างไหม ก่อนจะกลับมาจริงๆอ่ะ
จริงๆตอนนี้นั่งทำงานเนี่ยคือหนึ่งปีเต็มๆเลยนะฮะที่นั่งหาข้อมูลนั่งหาข้อมูลตามสถานที่ต่างๆที่เป็น case study ให้เราได้อะไรเงี้ยเกี่ยวกับการทำฟาร์มสเตย์ของต่างประเทศบ้างของเมืองไทยบ้างแล้วก็นั่งเขียน mind map เอาความรู้ที่อาจารย์สอนมาตอนเรียนคณะสถาปัตย์เนี่ยครับมามานั่งขีดขีดเขียนเขียนเวลาพักเที่ยงเวลาเลิกงานแล้วเวลาอยู่ที่ห้องพักอะไรเงี้ยครับก็เตรียมมาประมาณหนึ่งปีเต็ม เมื่อเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราพร้อมแล้วผมถึงเขียนใบลาออกครับ
สิ่งที่แสดงให้เห็นว่าคุณเบสไม่ยอมแพ้และมั่นใจว่าต้องทำให้ได้ก็คือการสเก็ตภาพเก็บรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเตรียมไว้แล้ว จินตนาการว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงหากเขาทำได้ ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะครับ ว่าภาพร่างที่เขาเคยจินตนาการไว้เป็นจริงได้อย่างไร
พ่อกับแม่เนี่ยฝันว่าอยากทำอะไรหลังจากนี้หลังจากที่บ้านของเราเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากทำอยู่ที่บ้านนี่แหละเป็นสวนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนน้องสาวก็อยากมีร้านเล็กๆที่ไว้ขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยนำฝันของทุกคนมารวมกันคำตอบมันน่าจะเป็นฟาร์มสเตย์อันนี้ครับ
ในสัปดาห์ก่อนนั้น คุณผู้ชมคงจะได้รู้จักกับเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการดูแล และการให้บริการด้านสาธารณสุขอย่างแอปพลิเคชันอสมออนไลน์กันไปแล้วนะครับ มาต่อกันที่สัปดาห์นี้ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับการทำงานของแอปพลิเคชันนี้ให้มากขึ้น ในแง่ของการปฏิบัติการด้านสาธารณสุขเชิงรุก ที่มีความสะดวกสบายคล่องตัว ใช้งานได้ง่ายไม่ซับซ้อน เหมาะกับวิถีชีวิตของคนไทย ที่จะช่วยบริหารจัดการจัดเรียงข้อมูลเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจน เหมาะสมกับสถานการณ์ด้านสุขภาพ ที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ส่วนการทำงานที่แท้จริง รวมถึงความตั้งใจแรกเริ่มในการพัฒนาแอปพลิเคชันอสมออนไลน์จะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดพร้อมๆกันเลยครับ
เราจะเป็นดิจิทัลที่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของประชาชน เราพบว่ามีงานอยู่งานหนึ่งนะคะ ก็คืองานที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของคนในท้องถิ่น ในขณะเดียวกัน อสมนี่แหละ คือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนในระดับหมู่บ้าน ดังนั้นเนี่ยทำยังไงให้อสมเนี่ยสามารถนำเทคโนโลยีหรือเรื่องของดิจิทัลเนี่ยไปช่วยทำให้งานเขาดีขึ้น ทำให้สุขภาพของชุมชนดีขึ้นได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วขึ้น
จากการลงพื้นที่นะคะเราก็ไปศึกษาการทำงานของอสมกับรพสตนี่แหละว่าเขามีการทำงานกันยังไงบ้างทีนี้เราก็นำนำสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมาพัฒนาเป็นหมวดหมู่ในในแอปพลิเคชันนะคะ
ครับโปรเจกต์นี้ส่วนที่ยากหลักๆเลยก็คือการออกแบบให้ผู้ใช้ใช้งานง่ายครับเพราะจากการที่เราลงพื้นที่มาเนี่ยช่วงอายุของผู้ใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะต่างกันเยอะมากมีตั้งแต่แบบระดับเด็กๆเลยไปจนถึงคนผู้สูงอายุระดับ สี่สิบห้าสิบ เลยเราจึงต้องมีการคิดว่าจะทำยังไงเนี่ยให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วก็แอปพลิเคชันต้องเป็นภาษาไทยตัวใหญ่อ่านง่ายสำหรับคนสูงอายุทาง เอ ไอ เอส เราก็เลยอยากที่จะช่วยให้อสมทุกท่านสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นผ่านตัวแอปพลิเคชันของเราที่เราจัดให้ครับ
และนั่นก็คือเบื้องหลังของการพัฒนากับวิธีการทำงานของแอปพลิเคชันอสมออนไลน์ที่ทาง เอ ไอ เอส มุ่งมั่นสร้างสรรค์เพื่อให้การบริการด้านสาธารณสุขของชุมชน และการบริหารจัดการด้านข้อมูลการติดต่อสื่อสารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆการใช้งาน สัปดาห์หน้ามาชมพร้อมๆกันนะครับ ว่าการใช้งานแอปพลิเคชันอสมออนไลน์ในการลงพื้นที่จริงนั้นจะก่อประโยชน์กับทั้งอสมและรพสตมากเพียงใด ติดตามกันได้ห้ามพลาดนะครับ